สวัสดีครับ ก็คลิปนี้ก็เป็นอีกคลิป ที่ผม ทำนะครับ ก็หลังจากที่ว่าทำเรือ เปลี่ยนเครื่องทำเครื่องทำอะไรใหม่หมด ก็ได้เวลาลงทะเล เดี๋ยวเรามาชมกันก่อน ก็เรียบร้อยตอนนี้ไป เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว ปูพื้นปูอะไรเสร็จก็หางก็เปลี่ยนใหม่หมด ใบจักรก็เป็นสามแฉกสิบสี่นิ้ว เครื่องไดอาสุ สามสูบเทอร์โบ ก็คาดว่าประมาณหก หกสิบแรงครับผมตัวนี้เครื่อง ก็เคยที่ได้ลองวิ่งไว้ก็สิบ สิบแปดไมล์ก็ยังไม่หมด สิบแปดไมล์ก็สามประมาณ สามสิบกว่า สามสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ยังไม่หมดเพราะไม่กล้าไปหมด อ่ะเดี๋ยวเรามาพูดถึงเรือลำนี้กันก่อน ก่อนที่เราจะไปออกเรือกัน ก็ข้อดีก่อน ข้อดีของเครื่องตัวนี้ ก็จะมีหนึ่งประหยัดน้ำมัน แน่นอนเลยคือประหยัดน้ำมันกว่าเครื่องเกาะท้ายแน่นอน ก็ผมวิ่งอยู่ เดี๋ยว เดี๋ยวออกทะเลเดี๋ยวเรามาดูอีกทีว่าจะได้กี่กิโล ต่อลิตร แต่ผมเติมไปหนึ่งร้อยบาท ก็เติมไปห้าลิตรเลยกันห้าลิตรผมวิ่งไม่หมดเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้จะซื้อมาอีกสิบลิตร เดี๋ยวเดี๋ยวตอนเราออกออกทะเลจะซื้อมาอีกสิบลิตร ก็ ตอนนี้ห้าลิตรยังไม่หมดกินไปประมาณหนึ่งลิตรเองทั้งวิ่งลองแล้วเลยแล้วลอย แต่ก็ยังไม่แน่นอน ก็หนึ่งอ่ะประหยัดน้ำมัน สอง ที่ดีกว่าก็คือ เครื่อง มีปัญหาซ่อมถูกกว่าเครื่องเกาะท้ายเครื่องสปีดโบ๊ทแน่นอน ถ้าเกิดเสียก็เปลี่ยนเฉพาะตัวเครื่องก็ประมาณหมื่นนิดๆเปลี่ยนยก ยกยกตัวเลยยกเครื่องเลยประมาณหมื่นนิดๆไอ้อื่นก็ไม่ต้องยุ่งไม่ยุ่งยาก อะไรก็หาง่ายเพราะเป็นเครื่องไดอาสุ อะไรก็ถูกกว่า แล้วก็ตัวนี้ก็ใช้น้ำจืดเวียนเป็นน้ำน้ำไม่ใช่น้ำทะเล ก็ปัญหาเรื่องขี้คงขี้เกลือที่เข้าไปในเสื้อสูบก็ไม่ค่อยมีอยู่แล้ว ก็ใช้น้ำจืด มีเกียร์เดินหน้า เป็นเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์ถอยหลังไม่ได้ทำนะ งานก็เรียบร้อยอย่างเดียวที่ว่า ถ้าจะต้องเก็บก็เป็นสี เก็บสีนิดนึงก็สวยแล้ว แล้วก็ชุดหางตัวนี้ก็ ผมก็เปลี่ยนซีลมาใหม่ ซีลก็อยู่ที่หลักร้อยไม่กี่ร้อย เปลี่ยนซีลเปลี่ยนลูกปืนใหม่หมดข้างในก็หลักร้อย ถือว่าประหยัดเป็นเรือราคาประหยัด แต่ตอนนี้ผมทำมาก็ หลายหมื่นอยู่ทั้งเรือทั้งเครื่องทั้งอะไรเบ็ดเสร็จหมด ที่นับได้ก็ประมาณเจ็ด เจ็ดหมื่นได้ประมาณเจ็ดหมื่น หมดประมาณเจ็ดหมื่นแต่ถามว่าถูกไหม ก็ผมว่า ถ้าเราซื้อเครื่องอะไรใหม่ ถ้าเป็นเครื่องสปีดโบ๊ทผมว่าเจ็ดหมื่นไม่พอ ทีนี้ผมหมดไปประมาณเจ็ดหมื่นที่นับ ก็เหลือก็ไม่เยอะเจ็ดหมื่นกว่านิดๆเพราะผมมันมันเป็นราวสแตนเลสอะไรด้วยมาหลังๆก็หมดไป ก็ได้ดีเลขกลมๆก็เจ็ดหมื่นแล้วกัน พอราวสแตนเลสก็ทำใหม่หมด มีที่ปักสวิง ปักขอปัก อ่าเนี่ยปัก ไม้พาย ราวคันเบ็ด ปูพื้นยาง ฉีดโฟม อ่ามีโฟมกันไม่จมแน่เรือลำนี้ ก็เป็นพื้นสองชั้นเจาะรูระบายน้ำไม่ต้องมานั่งวิทย์ไม่ต้องมานั่งอะไร ข้างหลังก็เป็น มีไดโวดูด ผมก็ทำคลิปไม่ค่อยเก่งนะครับก็ ชมไว้เป็นแนวทาง ข้างหลังน้ำก็ไม่เข้าเพราะว่ามันไม่ถึง ก็ระดับน้ำก็อยู่ประมาณนี่ มันจะไม่ถึงนี้อันนี้รูอยู่นี่แต่ตรงนี้จะเป็นซีลน้ำก็ไม่เข้าถึงจมน้ำก็ไม่เข้าตรงนี้ ว่าเป็นซีล ก็ แล้วแต่ชอบนะครับก็ เป็นแนวทางใครเอาไปทำ แต่ของผมมันเป็นห้าเมตรอะถ้าเป็นเทียบกันก็ประมาณประมาณสิบเจ็ดฟุต ห้าเมตรกว้างเมตรห้า ข้างบนนี้ก็นอนได้เดินได้ น้ำหนักผมก็เจ็ดสิบห้าโลผมเดินได้ เป็นแผ่นพาร์ทวูด เดี๋ยวลำนี้ก็อาจจะขาย เพราะทำเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้ว ผมก็มี จะขายลำนี้ก็ทำลำมาอีก ผมก็ทำเล่นๆไปเรื่อย เพราะว่าช่วงนี้ก็ว่างด้วย เดี๋ยวถ้าเกิดว่าใคร สนใจก็ ลองใส่ราคากับเบอร์โทรมาใต้คอมเมนต์ก็ได้ แต่ไม่ต้องรีบเดี๋ยวดูให้จบก่อนเดี๋ยว ดูตอนวิ่งตอนออกทะเลตอนไปตกปลาเราจะไป นั่งตกปลากัน คลิปนี้ก็น่าจะยาวหน่อยเพราะเดี๋ยวมี จะมีตอนวิ่งด้วยผมจะตัดไปให้ดูตอนวิ่ง แล้วก็ตอนที่เราตกปลา จะลองดูว่าวันนี้จะได้ปลาสักกี่ตัวกัน อ่าครับเนี่ยโดยรวม เทรลเลอร์ก็ ประมาณนี้เทรลเลอร์ เทรลเลอร์ลาก อ่าสีก็เป็นโจตันหมดผมใช้โจตันหมดกับสแตนเลส เป็นเหล็กซิงค์กล่องสี่เหลี่ยม ขึ้นรูป ล้อแม็กสิบสามนิ้ว มีราวข้างตอนขึ้นก็ง่ายไม่ต้องมากังวลเรื่องนู่นนี่นั่น จะไปซ้ายไปขวา มี mark ให้เรียบร้อย น่าจะขายลำนี้ แต่เดี๋ยวขอใช้ก่อนสักพัก โอเคเดี๋ยวเราไปดูตอน ออกทะเลกัน ไปเลย